สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตแตงกวานะคะ ออกลูกแล้วค่ะ เริ่มมีลูกแล้ว นี่ค่ะ งามค่ะ แต่ก็โดนหนอน หนอนมากินยอดแล้วเนี่ย อ๋อ เจอตัวด้วย เอาตัวน้องออกไปก่อน กินยอดไปแล้ว เริ่มออกลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ ดอกตัวผู้เต็มเลย อีกไม่กี่วันก็จะได้กินลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยน้องเริ่มมีลูก ดอกตัวผู้เยอะดีค่ะ เต็มเลย พอดีช่วงนี้มีฝนนะคะเพื่อนๆ น้องก็เลยงาม งามมากๆปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ งามๆ แล้วก็มีน้องผึ้งมาช่วยผสมเกสรนะคะ รุ่นนี้ไม่แน่ใจ ว่าลูกใหญ่หรือลูกเล็กค่ะเพื่อนๆ นี่ พรุ่งนี้ก็ดอกบานแล้ว เหมือนจะเป็นแตงกวาลูกเล็กๆโอ้ยหนอน นี่ค่ะเพื่อนๆหนอน สองตัวเลย หนอนมาแอบกินอีกแล้ว เอาน้องออกไปก่อนค่ะ เนี่ยตัวแมลงเนี่ยมาปล่อยไข่ น้องมาปล่อยไข่ เดี๋ยวก็เป็นหนอน รุ่นนี้กำลังเป็นลูก แล้วก็ปลูกชุดใหม่อีกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปลูกชุดใหม่อีก เยอะอยู่ นู่นนะคะ ไปถึงนู่น แต่ไม่หมด เนี่ยผีเสื้อมาปล่อยหนอน <laughs> ผีเสื้อมาปล่อยหนอน ลูกนี้ใหญ่อยู่ ดอกบานแล้ว เนี่ยผีเสื้อ โอ้ย ดอกสีเหลืองตัวสีเหลือง น้องมาดูน้ำหวานเหรอ เนี่ย สีเหมือน สีเหมือนดอกเลย คือผีเสื้อนะคะ นี่ค่ะ ดูน้ำหวานเหรอ <laughs> ปล่อยเขา ปล่อยให้เขาดูดไป ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดูซิไปหรือยัง ยังไม่ไปค่ะนี่ น้องไม่ยอมไปหรอก